โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กันใน ที่ทำ โอเควันนี้ผมก็จะมารีวิวแอดออน SCP 06 เอ้ย096โอเคสลองจะลองใส่นะ โอเคลองใส่ดูใส่ ใส่ B ปิด โอเคต่อไปก็ P เสร็จแล้วเราก็กดจิบจิบ ก็ไม่รอไม่ก็ไม่รีรอไม่รอช้า ก็ทำการกดไปเลย กดไปกดมา พอหลังจากเราลงเสร็จแล้วเราก็เข้าเกมเหมือนเดิมโอเคครั้งนี้จะรีวิวแบบเต็มรูปแบบเต็มลักษณะ ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะ อาจจะเป็นเปรตก็ได้นะเอ้ย ไม่ใช่ ชายขี้แง ที่ ชายขี้แงที่ สามารถ ฆ่าเราได้ทุกเมื่อ โอเคนี่ โอ้ตัดคลิปเอ้ยไม่ เอ้ยตัด เอ้ยไม่เอ้ยตัดเอ้ยถ้าเราใช้เวลาแบบนี้เราก็ต้องรีบรีวิวเพราะว่าพื้นที่จะเต็มก่อน โอเค ลากนี่ว้าวหน้าตาแอดออสก็ประมาณนี้เลย โอเค ปึ๊บเดี๋ยวตัดคลิปก่อนแป๊บ ที่จะไม่ให้คลิปยาวเกินไปโอเค แล้วก็นี่มาถึงโลกนี้เสร็จแล้วว้าวม้าตัวน้อยโพนี่เอ้ยไม่ใช่ มาเริ่มรีวิวกันเลย มันไม่มีของอะไรเลยเหรอ ดัมมี่เหรอ โอ้ดัมมี่เทส เดี๋ยว ไปดูก่อนว่า 3 2โอเคมันเป็นแบบนี้ทุกวันทุกคืน ก่อนที่มันจะประมาณ4 นาที โอเค แข่งกับเวลา โอเค โอ้มันแปลงร่างได้นี่นะ แปลงร่างได้ โอเคแปลงร่างได้ หรือเปล่าน่าจะแปลงร่างได้นะ หยุดเวลาโจทาโร่ เฮ้ย อ๋อ break block มันสามารถทำลายบล็อกได้ One time break block Dummy test อ๋อ นี่โรงงานหรือเปล่า Teleport you เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เข้าใกล้ไม่ได้เลยเหรอ คืออะไร Dummy test อู้ โอ้ ข้างข้างข้าง ข้างเหรอข้างเหรอฮะ เฮ้ย ข้างเหรอ ดัมมี่หันหลัง ถ้าดัมมี่มองหน้า อ้าว ดัมมี่มองหน้า เอ๊ะ So one box of PC of SPC you can have mod ฮ่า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 ฆ่าดัมมี่ไม่ได้สิอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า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  กลัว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  โอ้ย เนี่ย ซาก เป็นไร มันยังไม่ตาย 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 มาสมมตินี่เป็นเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันนะ เฮ้ยเจ้านี่มันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยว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  ดูดูดูเอ้ยเอ้ยมันข้างไหมข้างเหรอข้างเหรอฮะ ไอ้ อมตะเหรอเฮ้ย ขอดูหน้าได้ดิ หันมา โอ้ เอาละ โหดูหน้าไม่ได้ นี่ไง เอ้ย หันมาทำไมอ่ะ เอ้ย นี่ไง ตบมัน โอเค เฮ้ย ไม่ตายเหรอ เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่ตาย ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม บ๊ายบาย ส่วนแอดออน แป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้ไม่น่าใช่แอดออนนะ โอเค ก็แอดออนลิงก์ใต้คลิปเลย บาย